ส่วนเฮือนมาหยังสบาย
งบทั้งหมดนี่เบิดสองแสนบาทบ่
แม่น
สองแสนบาทก็ ร้อยกว่าล้านน่ะเนาะ
แม่น
ยังบ่ได้รวมค่าสร้างเลยพี่น้องเอ้ยคันรวมค่าสร้างมันสิเข้าสามนะบ่ซั่น
คันอยู่ชิโน่เลยสี่สิบห้า
เออ
อ่ายังต่อกันอยู่ที่บ้านแม่น้องหมีเด้อพี่น้องเอ้ยต่อที่
แม่นบ่ แม่น้องแม่นคือ เส้นน้อยกว่า
อีพีสอง อ่าสิมาถามทางแม่น้องหมีเพิ่นก่อนได้ยินข่าวว่าว่าเพิ่นอยากได้งัวได้หยังเลี้ยงนะพี่น้องเอ้ย
มาได้เลยลูก
อืมเลี้ยงงัวใช่บ่ ดุแท้
<laughs> ก็ว่าอยากได้งัวเลี้ยงสมบ่
โดย
ยามนี่บ่ได้มีหญ้าเด้ยามนี่เนาะคันคันว่าอยากซื้อนี่ต้องพุ่นช่วงฤดูใกล้สิฮอดฤดูฝนเนาะ
บ้านเฮาแพงบ่งัวแม่หนึ่ง
คือบ่ใส่น้ำ ชอบ
จักและกับประมาณหมื่น
แพงแพงอยู่แล้ว
งัว
หมื่นปลายไปแล้ว
งัวแม่หั่นนะ
แม่น
เบิดแม่ก็หมื่นปลาย
อ่า
โอ้แพง บ้านเฮาหลักหมื่นนี่เลยหลักหมื่นลงมาได้อยู่
เออ
หลักหมื่นลงมา
บ้านเฮานั่นโอ้ยบ่ได้ฮอดหมื่นบางบางบางที่เขาเจ้าอยากขายเนาะแม่ลูก
บ่ฮอดถ้าแม่ลูก แม่ลูกบ่ฮอดถ้าแม่ลูกแบบ
แม่นบ่อนอื่นเห็นเขาขายบ่ได้แพงใด
คือ
งัวตัวพวกใหญ่ๆนี่หกเจ็ด
บ่ฮอดได้เฮ็ดโอ้ยเอาจักสี่โตนี่มาเลี้ยงฮะ
สาม สี่พันนี่แหละประมาณ หากเขาเจ้าขายเลยครอบครัวหนึ่ง
แม่ลูกแม่ลูกแล้ว
วานมาซื้อนี่แหละ ตัวละสามล้านปลายหนึ่งทึกถือ
อยู่พี่น่ะแพงหมื่นปลายหมื่นสี่
เออ
หมื่นสามก็แม่น
หมื่นห้า
ตัวใหญ่ๆแน่ก็ได้
หมื่นสี่
ทางพ่อเพิ่นว่าถ้าว่ามีคนอยากขายนะบอกในเด้อเพิ่นน่ะ จังว่าแล้วเด้อบัดนี้ก่อนเฮาสิถามให้ว่ามันเขาเจ้าอยากขายลายอยู่บางหันน่ะ
เบิ่งนะไปดังไพ่
เพิ่นซื้อในช่วงอันนั้นเนาะช่วงอันน่ะเดือนห้าเดือนหกพุ่นแหละยามนี้มาซื้อมาจักสิเลี้ยงใช้ยามนี่
แม่น
ไม่ชมเหรอ
บ่มีหญ้าเลยเนาะ
ไม่ชมมันก็แล้ว
ปล่อยไปแล้วแล้ว
ปล่อยไปพอแห้งแล้วซื้อมาแล้วผัดเนาะ
อืมมันบ่ ว่าบ่ได้
บ่อยไปได้บ้านอื่น
งัวบ้านอื่นเนาะ
แม่นแม่นบ่ได้
แม่นได้ไปน้ำรถ
จะสิไปนำอยู่สิใดเนาะ
ไปนำอยู่เพื่อนเจ้าของงัวนะ
เดี๋ยวโยน้ำ
<laughs>
เออ
คำคำตัวแล้วก็แล้ว
อย่ามันบ่ฮอดเท่านะอย่ามันบ่ฮอดเท่า
งัวก็ยันลงพองัวนั่นติ
บ่หลงบ่หลง
ฮะ
บ่หลง
มันไก่เนาะ
เพื่อที่ฮอดก็บ่ได้ง่าย เพื่อที่ฮอดบ้านแล้วนะ
แม่นแม่น
อืมแม่นนั่นแหละ
หลายวัน
หลายวันเติบ
ให้มันลงจะบ่ลงงัวนะเอามาแต่ใช้ก็จะ
อืมบ่หลง
เออ
จักก็จะเอามาแต่เวียงจันทน์
<laughs>
แม่นนะ
เขาว่าเทคแถวนี้โอ๊ย วันโคกวันเค้กนี่อย่าไปชื่อมาแต่ยา
แต่แถวตะขามนี่นักไปนะ
นอกจากมันบ่อยากไปเนาะ
อ่า
ถ้าเราจะไปอยากได้งัวนะ
บ้านอื่น
สิเอางัวน้ำไม้เอง
คุณอะไร
เออ
เออแม่นั่นแหละงัวอันพี่น้องเองน่ะสบาย
สิขอซื้อ แม่น ให้ระบอนให้เฮือนนี่ก็มีแต่ชื่อน้ำ นั่นแหละ
คือคนตัวเอง
น้ำยา
ซื้อคนตัวเองน่ะสบายแล้ว
แม่น
เวลามันไปมันก็บ่ไกลเนาะ เขาซื้อเขตอื่นผัดมัน
อืม ให้มันเสีย
ยังมันเสีย
มันบ่ไปทำเดียวซื้อในเฮือนยานี่ไกล
<laughs>
มันชื่อในบ้านตัวเองกับใคร
อ่า แม่นอยู่
มันหักแพงเนาะแม่งัวไทยนี่เนาะ
ชื่อบ้านอื่นน่ะลำบาก
หมื่นปลายเลยติ
มันแพงอืมถ้าแถวอื่นน่ะบ่แพงอีหลีตัวบ่ใหญ่ๆก็ตัวละห้าหกพันเห็นเขาขาย
อืมแม่นอยู่
เออ พ่อค้าในบ้านมีบ่นี่
ห่วย
มีคือกัน
ก็มีมีบ่
มี
โดยเนาะ
ก็ค่าชื่อน่ะมันคือชื่อดอกเขาชื่อน่ะ
แม่น
เออ
คนจะขายให้คนธรรมดานะ
แม่นเฮาอยากเลี้ยงแบบนี้มันแพง
อืม
แม่นอยู่ในบ้านน่ะคือกัน บ้านเฮาอยากขายอะไรถือๆก็ขายได้บัดนี้
อยากขายขมัง
ค้าขายขมังเด้
ขายเฮาขายมันก็นี่แม่ลูกก็ มีแต่หกพันบ่
หืมบ่ได้ฮอดหกห้าพัน
ห้าพัน
อืม
ปลายหนึง
ทีนี้แล้วมันก็
แม่กับลูกได้ค่ะ
ก็ถูกเนาะ
โอ้ลูกมัน
แล้วได้คุได้ลูกคุปีงัวหั่นน่ะ
ปีนี้ยักว่าอยากว่าจูงกินหญ้าอีกบ่จักลูกมันนะมันสิได้น้องเลยนะ
เฮาขายปีนี้แหล้ววังเนึงนี่แหละเฮาขายค่ะช่วงวังเกี่ยวข้าวแล้วนะ
อันนี้บริมีน้องไหนงัวแม่ชื่อนะเพิ่นมื่นชี่
อืม
เออ
ลูกชายชื่อนะ
อ่าถือว่าแพงได้ค่ะ
แพงแพง
แพง
อันก็ว่าที่อยากขายเพราะน่ะมันหมุนหัวเก่งนะ
ถ้านั้นห้ามบ่ซื้อเฮานะงัว <laughs> งัวบ่ได้มีลูกมีเต้า
<laughs>
แต่
หมื่นสี่นะ
อ่า
บ่ซื้อเฮา
บ่มีบักโมดอกบ่เป็นก็ได้บักโมนะยาดอก
ได้ ได้ลูกคุปีคุปี
ดูหันกับมันกินมาได้มันขิวบักโมนั่นนะ
เป็น เป็นไออยู่
บ่เอาน้ำแม่รถ
เป็นไอเลย
ชื่อโม่หรือว่ากิโลคันเบิดคอคัน
นี่เนี่ยกินยาแล้วก็มาเด่นนะ
มันบ่ทันจื้อแต่มันคิวแห้ง
อ่ะ
ของหมู่บ้านไหน
คิวยาแห้ง
บ้านดงงิ้ว
มาดมงี้
โอ้โต
ดงงิ้วเขาก็ไปชื่อเอาเขาว่า
คิวแห้งจะบ่กล้ากิน
เดี๋ยวชิ้นใหม่เข้ามาละ
อ๋อสินใหม่
แม่ไปบ้านนี่ไปชื่อชิ้นนั่นพอดีชี้ผืน
อ่ะ
มาแล้วก็แม่ย่าแน่ลูกสาวกุ๊กแน่ปั่นเอายังชองพื้นแม่
<laughs>
ยังจะผืนกี่ไร่เขาเลือกเอาเขาบอกเอาผืนงามมาละ
เห็นงานนะเว้ยแล้ว โอ้ย
เอาละแม่ผู้แสบผู้สาว
เจ้าขายสินงามพอ
งามกับมีเงินชื่อแล้ว
สาวแพ้อะไรแม่
ได้หลายผืนแล้ว
ได้หลาย
<laughs> ผู้เพิ่นสิเข้าภาคขวัญบ่
อืม ผู้สิผูกแขนนี่
<laughs> ผู้เพิ่นสิผูกแขนนั่นขึ้นเฮือนใหม่นี่ละ
บัดขึ้นเฮือบัดขึ้นเฮือนใหม่ก็ฮอดอยู่ดอก
<laughs>
ฮอดหลายอยู่
เพิ่นเองเพิ่นเนี่ยแล้วไปแล้วพ่อแล้วเฮา
สงกรานต์คักแล้ว
เอออันน่ะ ทักหาคือบ่ได้บางหันน่ะ
อืมทักบ่ได้เฮาสิทักหาได้ก็บ่ได้คือคนบอกเขานี่
เป็นจั่งใดนะ นี่คือบอกกันนี่ได้
แม่นคือบอกกัน <laughs> จักเด้เฮาไปเปลี่ยนซิมใหม่มันเป็นเบิดทุกคนเลย
<laughs> บัดบัดนี้คือได้สมัยนี้น่ะ เออ
จักมันเป็นหยัง
เออ เบิ่งเด้อบัดนี้เบิ่งกัน อันแม่แพ่ว่าเพิ่นบอกเฮาอย่างเด้บัดนี้นะวะ
โอ้เป็นอันนี้ก็ยังเป็นคือกัน
อืมเฮาเข้าเบิ่งเอ้า
<laughs>
เข้าเบิ่งเจ้าก็เอาแล้วคือบอกเฮา
กับไพ่ก็แปลน้ำพ่อแล้วฮะ
อ่าแม่นเลยมันเป็นอันติดต่อบ่ได้หั้นนะ
แม่น
มันบอกว่าอันสะบ่สามารถติดต่อ หาบุคคลนี้ได้
เปลี่ยนซิมใหม่มื้อนั้นน่ะเป็นเบิดทุกคนเลย
อืม สงสัยเพิ่นซื้อโทรศัพท์ใหม่บ่หรือแนวใดวะ คือทักหาได้แล้วเนาะบัดนี้วะ
โอ้อันนี้เฮ็ดเฮ็ดบันไดบ่เฮ็ดอันวางเหยียบเนาะเหล็กนี่
อะไร
นี่เด้
มันเหลือเด้
อ๋อ
เฮ็ดบันเฮ็ดบันไดเลยก็คักอยู่ได้
เพิ่น สิป้าไว้เฮ็ดบันไดเลยบ่สร้างอะนะ อันนี้เด้อันนี้เล็กอันนี้ เฮ็ดบันไดเลย สะอ่อนเล็กใหญ่นะ
อืม ขึ้นไปปิดทวนเฮือนมาอย่างสบาย
งบทั้งหมดนี่เบิดสองแสนบาทบ่
แม่น
สองแสนบาทก็ ร้อยกว่าล้านน่ะเนาะ
แม่น
ยังบ่ได้รวมค่าสร้างเลยพี่น้องเอ้ยคันรวมค่าสร้างมันสิเข้าสามนะบ่ซั่น
ยัง
สอง
เท่าไรค่าสร้าง
สามหมื่นห้า
สามหมื่นอ๋อ
ให้เพิ่นแรกหมื่นห้ารวมทั้งค่าสามหมื่นห้าแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าอันยังอีกกัน สองหมื่นสองหมื่นเนาะ
อืม
อีกสองหมื่นแล้วบ่ได้รวมนะเพราะว่าให้
สองหมื่นถ้วน
อ๋อ
พอไปหมื่นห้า
เพื่อแล้วนี่สิเบิดจักแสนนี่นี่เนาะ
บอกว่าคือสามเชนชี้เชน
<laughs>
พอจะได้เอามาเฮ็ดเฮือนถูกบ่
มันว่าสามแสนปลาย
สิตกอยู่สามแสนปลาย
มันว่า แม่น เพราะว่าค่าสร้างมันบ่แพงเด้
เฮาสิไปขายสร้างเมื่อเพิ่นจะฮอดสามแสนปลาย
ได้เงินห้าแสนยังเฮ็ดเฮาน่ะ <laughs>
<laughs>
คันบ่อื่นน่ะค่าสร้างแพงอันนี้เรา
แม่น
แม่นอันนี้ทอว่าเพิ่นพี่น้องซื่อ
เอาบ่ได้แพง
ธรรมดานี่เออ
ใด
ข้าบอก
เนาะ
จนแล้วเพิ่นล้างบ่สามหมื่นห้า
ทำมาแล้วเช็ดแชบหมดไหม
บ่เออเฮ็ดแล้วเบิดแล้วนี่นะ
อ๋อ
แล้วบ่เลยบ่บัดนี้นะอันสามหมื่นห้านะ
แม่น
ทั้ง
ติดกะโหลนี่บ่ได้ติด
บ่ได้ไล่ติกะโลเทาะเทพื้น
แม่นเทพื้นแล้วก็ก่อแล้วก็โบก
อ๋อ
เอาเบอร์ให้เด้อช่างเด้อ
<laughs> คักอยู่ได้เนาะเพิ่นเฮ็ดนี่
ให้ลื่นกว่านี้อยู่ดอกหน่อยหนึง
บอกคือเพิ่นมีเงินนี่เนาะ
แต่อ่อนเด้อเนาะ
เพิ่นและลงอันฝั่งไทยไปภาคใต้อ่าเฮ็ดหยังสวนทุเรียนนำหมู่พุ่นแหละคือสิมีรุ่นอยู่เนาะคันเฮ็ดไปไปสวนทุเรียนไหน
เพื่อน
อ๋อคันเฮ็ดนี่แม่นสิเอาทรงนี่เลยคันว่ามีเงินเนาะ
แม่น
หากคือสิบ่มีดอกพี่น้องไอ้ชาตินี่
มันแพงแพงขึ้นน้ำมือเนาะเครื่องก็เนาะ
เนาะ แม่น
ขึ้นนำทุกมื้อ
มันจนแบบว่าถ้าไปซื้อรวดบ้านนี่สองมัดยังแปดสิบ
ลวดหั่นนะ
แม่น
ขึ้นอีกแล้วแม่นบ่
คันอยู่ที่โน่นน่ะโลโลหนึ่งสิบห้าพันเขามาขายพี่แล้วเขากินไล่ทุกเครื่อง
เขาเจ้าก็กินกำไรขึ้นอีก
แม่น บ่ไหวแล้วขึ้นนำตลอดเนาะ
ใครอยู่ผู้บริหารเงินเพิ่นอ่าเพิ่นคิดรายละเอียดอยู่ <laughs> อ่า เราหากระเบิดสองแสนพี่น้องเลย
จดไว้อยู่
เพิ่นจดไว้เพิ่นจด
จดไว้อยู่เด้
อืม
ไว้ละเอียดอยู่เด้
บันทึกไว้ตลอด
แม่น ซื้อพันกีบก็จด
อืม <laughs> ว่าทั้งหมดนี่เนาะอันเงิน
แม่น
สิเบิดเท่าใดติ
เฮ็ดเฮือนหลังนี้สิเบิดเท่าใดหั้นนะ
บางคนก็ว่าฮอดล้านพุ่นเลยว่าเฮือนหลังนี้นะ เฮือนหลังบ่ใหญ่ขนาดเฮือนหลังน้อยๆก็ยังสองสามแสนก็
โย โยเนาะแม่นหั้นแหละ
อืมคันมันเบิดตามแสนมันไปไปบ่ได้ไปก็ว่า
มันสิแพงโตกระจกนี่
แม่น
จะว่าบ่
แม่
อ่าอ่าอันเพิ่นไล่ให้เท่าใดแล้วสักกระจกนี่
กระจกนี่ประมาณสองสามหมื่นแล้ววะนะกระจกนะแพงอยู่นะแม่น
อ่ะทั้งหมดเท่าใด เอ้าก็คือบ่แพงซะเนาะ
โอ้
จัก
บ่แพงปานใด
บ่แพงปานใดเลยซะคันว่าซั่นน่ะ
ก็แพงอยู่หั้นแหละ <laughs> เออ
ประชาเฮาติก็คือสองสามหมื่นว่าคือบ่แพงเนาะ
บ่แพงดอกกระจกไม้คนแพง บานไม้นี่
โอ้บานไม้คันว่าบานไม้ก็บานกระจกนี่บานไม้บ่แพงกว่า
แพงก็ซื้อมานั่นก็เลย
เออ
สองหมื่นสองหมื่นสอง
โอ
นั่น
้
ประตูใหญ่ สองหมื่นสอง
แสดงว่าพ่อพ่อโสมเล่าคิดไล่ถึงได้นี่เราเอาบานกระจกเนี่ย <laughs> อ่า
คันว่านั่นน่ะนี่เราบ่จักหยังบ่เป็นแหน่กับแบบช่างมานั่นน่ะนี่ก็หลักเกือบเข้าล้านพู้นได้แบบซี้นะเรือนส่ำนี้น่ะเนาะ
อืม แม่นนั่นแหละ
เพื่อเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นำนี่
นางลีนางชี
มันหยังก็จ้างซื้อนั่นอันนี้โอ้
อันนี้พ่อ บ่อันนี้นะ
เหล็กนี่นะ
นางลี มาบัดนี้มา
พอชมแล้วก็เป็นสร้างแน่เนาะแล้วก็เลยคิดแบบมันเอาตัวที่มันอยากอันนี้แน่เนาะ คันคือเฮาเจ้าข่อยนี่ก็สิแม่นบานไม้ได้นี่
เบิดหลาย
ใส่น้ำแล้วไปล้างแล้วก็
บ่มักแล้วบ่มักบานไหม
เพิ่มแค่หม้อ
เออ
หาหัวอัพตับเด้อ
แม่นอยู่ เรือนแบบนี้ใช้บานไม้บ่คือเดะ
มันบ่คือบ่คือแม่นความลาวนั่นแหละ
ใช้กระจกนี่ก็นั่นนี่ก็คืออันนี้งามเบิด
งาม
ทาสีอีกอ้อ
เฮาก็พร้อมน้ำอยู่คันว่าคันว่านะกระจกใสนี่สิบ่พร้อมเนาะอันนี้เป็นกระจกมืดเด้
แม่น
เฮ้ย
ก็สิงาม
สีใช้สีหยังเด้บัดนี้เนาะ สีผนังสีทะเล
ทะเล
สีทะเลไ
พู้
<laughs>
ผไผเลือกสีนี่
เอา
เออ <laughs> เออ
ข้างในเป็นสีบัว
เอาแบบมานะหงเจิดจ้ากเลยนะ
สีแบบใดวะคือเรือน
เอา
ข้างในคือบ่เอาสี สีขาวแล้ว
ข้างในสีบัวข้างนอกสีก็
สีทะเล
สีทะเลก็งามเลย สีเย็นตาเด้สีทะเล
อืม
โอ้ยมันจะมาขึ้นอย่างนี้นี่
แล้วล่ะบ่สาอันว่าเฮ็ดสัมมโนคือว่าเฮ็ดสัมมโน
ยังเดือนห้าผู้ใดได้นะ กะว่า
เขาเว้าเขาเจ้าเว้าหั่นนะ
แม่นมันยังบ่ออกมาเด้
เออเขาเจ้าว่าเฮ็ดสัมมโนบัดนี้น่ะคือว่าเป็นบุคคลในบัดนี้นะ
แม่น
แต่ละคนน่ะ
แบบแบบอันถือบัตรประจำตัวนี่บ่
แม่นอยากคล้ายๆว่าประจำตัวนี่ได้
อืมพึ่งไผพึ่งมัน
แม่น
โอ้
<laughs> เพื่อนน่ะก็สิปลายพุ่น
เนาะ
สิบปลายคนก็สิบปลายหัวผู้ใดบัดนี้นะ
ได้เฮือ <laughs> แม่
<laughs> แบบใหม่ได้
เมืองเดียวกันมันก็สิคือกันเบิดบ่บ้านเราก็
คือกันและเมืองเฮากันเนาะ
เป็นเบิด
เมืองเดียวกันเนาะ เมืองอุทุมพรก็อันเดียวกันเบิดหั่นละ
แต่ผู้เดียวก็ยังรักษายากเลย
ทั้งสร้างคนนี้มารับประทานอาหารอยู่พี่สองคาบ
แม่
คาบใด
คาบเช้ากับคาบเพล
โอ้มาแต่เช้าอะดิ
<laughs>
ช่างช่างช่างโคตรเลย
เออสร้างก็สร้างโสดซ้ำบ่ อืมสุพ่อเพิ่นจังไหวดอกสันพ่อ
ไปบ่ไปเที่ยว
บ่ได้ไปเที่ยวงานทาสบ่สร้าง โอ้ยได้เงิน
ขี้ง้อเลยครับก็บ่ได้อยากไปเลย มันแดดร้อน
เฮาเห็นแต่ข่าวเพิ่นน่ะลงว่าปิดปิดเปิดเปิดๆอยู่เนาะ
เมื่อย
คนหลายแห้งหั้นนะ
คนหลาย
บ่แบบเข้าไปเลยเข้าไปเลยนะ
เขาบ่ใจาย
กลับมาหั้นนะ
โอ้ เขาลักไปไทยเลย
แม่นก็มันน่ะ
ไปทำงานเลย
สวยโอกาสไปทำงานเลย
จัง <laughs> เพื่อจะปิดนั่นบ่ให้คนลาวข้ามไปหลายนะ
เอ่ อบางคนน่ะฉวยโอกาสไปช่วงนี้เนาะ
เออ
แม่นเข้าไปหลายแฮงเข้าไป
จักไปหยัง
อืม
เลยค่ะ
บัตรบัตรให้ผู้แห้ง บัตรขวบไปผู้แห้ง
ถือโอกาสข้ามไปแล้วก็
ไปฮอดฝั่งนั่นเลย
อืม
ไปจ้อยเลยแล้ว
แบบบ่กล้ามาอีกเนาะ
ข้ามไปเอียนลงตม
แม่น
บ่ได้เค้นเขาบ่ได้เค้นด่านเลย
โอ้เขา
แบบลักลอบเข้าไปเมืองเลย
แม่น
เขาหา
เฮาหรือบ่กล้าเลยเฮ็ดแบบนั้นเนาะย้าน
บ่กล้า
บ่กล้าเลยเฮา
อืม
ถืออยู่ดอกบัตรค่ะบ่เช่นอันในด่านค่ะ
เขา อืม
ไปเลย
เออพวกบัตรอันนี้นี่แม่น
<laughs>
พวกบัตรนี่น่ะเขาสิบ่นั่นมาเด้
อืม
พวกมีบัตรทำงานพวกนี้เขาสิขวมมาแบบนั้นแล้วก็ไปอาศัยไปไปสิ
มีบัตรไปเถอะไปงานทาสนี่ครับ
อืม
คอยเห็นบัตรของงานทาสซื่อ
อืม
เฮ็ดบัตรความไว้งานทาสได้ซื่อเนาะ
ไปตกเหยียบพังท้ายแล้วก็แม่น
แม่นไปเลย
เออ
มีรถมาหามีสั่งเราไปเลยแบบนั้นเขาเจ้าก็ฉวยโอกาสไปเนาะ
ก็มันน่ะเขาจังบ่อยากให้ข้ามไปนะ
เออ
คนไปก็กลับมาหลาย
อืม
อืม
เห็นในคลิปในอย่างเขาเจ้าเอาลงนะ ปิดปิดเปิดเปิดๆอยู่เนาะ
คนได้หลายจริง
คนหลาย
พาสปอร์ตเจ้านี่ยังจักปีบัดนี้
หาก็เฮ็ดปีกายนี่
เออสิเบิดหลายบ่
สี่พันห้า
สี่ปัญหานะแบบด่วนบ่
บ่ธรรมดา
เออแสดงว่าถือกว่าเก้าสาบานี้นะ
เป็น เป็นสี่เดือนเฮ้ย
น้องน้องมีเฮ็ดแล้วบ่
ยังยังบ่ได้สำโนครัว
ยังบ่ได้สมนุกมีอยู่อันนั้น สามพันห้าหนึ่งได้ทางพี่นะ
เนาะ
สามพันห้าแถวบ้านเฮ็ด
แถวบ้านเฮ็ดนะ
อันนี้ก็ว่าสิเฮ็ดอยู่
เบิดอายุแล้วนี่นะแต่สิเฮ็ดใหม่
เบิดหลายปีแล้ว
นี่เก็บตลอด ต้องโอ้ยไปเลย
<laughs>
เล็กน้อยก็ซ้ำกันได้เนาะ
ทำกันเบิด
เล็กน้อยก็ซ้ำกัน
แก่ของ
คือเสียงรถวิวิว รถห้องหมอฉุกเฉินบ่
หยุดแกไม่ขยุง
อ๋อพี่น้องเอ๋ยมานี่มา เยี่ยมยามแม่น้องมีพี่น้องเอ๋ยบ่ได้มาตั้งแต่โดนๆสิเข้าสองเดือนแล้วล่ะมาตั้งแต่ปีใหม่พุ่น
มื้อเป็นว่าวันเกิดน้องหมีก็สิบ่ได้มาแลเนาะ
<laughs> พอดีว่าเมื่ออื่นผมมีเวียก อยู่ทางบ้านแน่ บ่ได้มาแต่โดนก็คือไกลๆเลยเนาะ
ไกล
กินยาเนี่ยมาซ่าโดดเฮ็ดนางเหงานอนแวบแวบมา
เฮ็ดเทื่อเราจะดีคาดไปซิโน่เฮา <laughs> เที่ยวไปแต่ซิโน่คู่มือ
<laughs> ขี่รถจักรบ่ไป
ที่รถใหญ่ได้เอาเครื่องเอาของขนมาได้
เอ อ
ไปซื้อเครื่องแหล้วเนาะ
คนว่าคือ ใครอยู่พญาเจ้าได้เป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้นะ
บ่ได้เป็นแล้ว
อ๋อ
<laughs> เศร้าไปแล้ว
หายเฮยไปเลยเนาะ
แม่นคอกับบัด
เออ นี่
จากลงก็ลงแบบบ่เห็นเลยนะตะกี้น่ะใหญ่
เออเฮาบ่ต้องคิดน้ำมันนะบ่ต้องคิดน้ำมันเลยเฮาเฮ็ดไปธรรมดาธรรมดาแล้ว
แม่น บ่ได้คิด
มันสิเฮยไปเองมัน
ไปคิดไปกุ้มให้กระเต็กเลย
บัดช่วงกินยามันแห้งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นคอเขา
อ่า บ่ต้องกินแล้วก็มีแต่เฮาแบบบ่ต้องคิดแบบเฮาเฮ็ดไป ธรรมชาติธรรมชาติแล้วนะมีเวียกแล้วเฮาเฮ็ดไปโลด อาหารการกินก็บ่ได้คลำหรอวะ
บ่
นั่นเลย
แกงหน่อไม้กินตลอด
น้ำมันก็กินได้บ่บัดนี้
ได้
อ่า เว้าแล้วก็อย่าไปค่ายกันกับพยาธิเบาหวานแหละเนาะ
อ่า
บางคนน่ะคลำแท้คลำว่าก็แห้งเป็น
อืมแม่น
แบบเฮาคิดใส่ว่าโอ้ยยันพิษพยาธิเฮาพิษพยาธิเฮาแบบนี้หั้นนะ
อืม
อ่ะโอเคพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ พากันมานั่งเล่น เย็นเด้อเด้อตอนนี้ก็ บ่ได้ฮ้อนเด้อมานี่พี่น้องเลย
เพื่อนเราสิติดแอร์จะได้จังเย็น
<laughs> เพิ่นติดแอร์อยู่แล้วเฮือนเพิ่นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเลยที่มาติดตามรับชมเนาะ แล้วก็ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเล่นน้ำแม่น้องมีพี่น้องเอ๋ยบ่ได้มาแต่ดนๆถ้าหากว่าอันใดบ่สมมาภาควรก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ก็พอดีว่าเพิ่นก็มี แฟนอยู่ทาง ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยตอนนี้ก็ เพิ่นก็เป็นพ่อฮักของแม่น้องมินตาเนาะเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศเฮ็ดเวียกอยู่พูนไกลๆพุ่นพี่น้องเอ๋ยอยู่ทางไต้หวันพุ่นเนาะ แต่เพิ่นก็ให้อะนะคันสิว่าแล้วก็ ให้ภรรยาเพิ่น <laughs> เป็นผู้บริหารพี่น้องเอ๋ย เพิ่นก็ฝากเงินฝากคำมาให้ภรรยาเพิ่นบริหารเนาะ บริหาร อันเฮ็ดเทือนเฮ็ดซาน เพิ่นจดไว้กีบหนึ่งพันหนึ่งก็จดไว้คัก <laughs>
คันกินนี่บ่ได้จด
คัน ฮะ
คันกินน่ะบ่ได้จดคันชื่อ
แนวอยู่แนวกินบ่ได้จดเอ่อคันบวกใส่กันแห้งลายแล้วเนาะ
บ่ จดแต่ของ แม่น ก็สิเบิดห้าแสนแล้วคันบ่
<laughs> คันไล่เบิดทุกกีบทุกสตางค์ก็คือสิฮอดสี่ห้าแสนนั่นละว่าพี่น้องเอ้ย ค่าน้ำมกน้ำมันไปมาเนาะ
แม่นจดแต่ ซื้อเครื่องเฮ็ดเรือน
จดแต่ซื้อเครื่องเฮ็ดเทือนว่าซั่นซะ
แป้นซาลาน้ำอัน เจ้านั่งน่ะแผ่นหนึ่งเท่าใด
อันตับหนึ่งนี่มีห้าแผ่นนี่เจ็ดร้อย
หาแผ่นนี่เจ็ดร้อย
หือตับหนึ่งเจ็ดร้อย
ตับหนึ่งเจ็ดร้อยบาท
อืม
แผ่นละร้อยเออ
มีห้าแผ่นเด้
ของ คือบ่หนาปานใดเนาะบ่
ก็น่าอยู่เนาะ
บ่หนาบ่ได้ได้แค่นี้นะ มันมีรุ่นหนาอีกแต่ราคาเท่าไหร่นะ
เออ รุ่นหน้าก็ตั้งมีต่างหากอีกบ่แม่นบ่เอาแบบเดียวกันเลยบ่แม่นบ่
แม่ อยู่ห้านนั้น เอ้ยมันบ่มีรุ่นหนามันจะรุ่นนี้เลยอ่ะรุ่นนี้
เออ อันนี้น่ะสิมาใช้หม่องได้อันนี้น่ะ
ไม่ได้ใส่ทางนี้เด้ทางขางนี่นะมันบ่ได้ใส่
อืมยัง ยังบ่ทันได้ติด
เออ ยังบ่ทันได้ติดเด้ อ้าพี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะสิได้ ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้มาเยี่ยมมายามเพิ่นบ่ได้มาแต่โดนเนาะ เพราะ
เมื่อยบ่ได้ไปทางใด
<laughs> บ่ได้ไปไสได้อยู่เฮือนเห็นไหมวันเสาร์วันอาทิตย์กะ เมื่อยๆแบบอากาศร้อนแฮงเพลีย อ่ะสิได้ขอกลับก่อนเด้อสบายดี